สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเกม One Punch Man นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ วันนี้พี่ก็ก็จะมาสุ่มโกเคทซึกันนะครับ เดี๋ยวนะพี่ขอดูกันครับ สุ่มกันไปกี่คนแล้ววันนี้ โอ้โหแม่ง รู้สึกวันนี้พี่จะสุ่มสายไปหน่อยครับ ติดงานพอดี อ่าครับ เราไปสุ่มกันเลยดีกว่า เอายาวๆกันเลยนะ ไม่รู้จะได้เปล่า แต่ว่าถ้าได้เร็วหน่อยพี่ก็อ้าวโหแม่งตัวแรกมาแชมป์วันนี้มาคุซันเลยครับ
今日の優勝にこそ意味が生まれるの。
จะเกลือแค่ไหนพี่ก็ไม่รู้ครับ อ้าวเฮ้ย ทำไม อือหือ
俺のような立派なヒーローを目指せ。
สุ่มไปยี่สิบแล้วนะครับ อ้าว คู่เฉย
自分たちに進化の必要性はないと思う。
เลือดจีนัทนะครับ อันนี้เอ๊ะไขวายเดี๋ยวอ่อนข้อให้ออบีดคิง
獣王はいかなる相手でも決し。
ไปครับ สี่
ただいま大好評売り出し中の A 級ヒーロー。
นะครับ ที่ห้าแล้วนะครับ โอ้เกลือยาวๆครับ
早速調査を始めますか。
โอ้โหม่วงยาวๆกันเลยนะครับ หก
俺のような立派なヒーローを目指せ。
สเน็กนะครับ แม็กสายฟ้านะครับ
俺は
รู้สึกวันนี้จะเกลือกว่าคราวที่แล้ว
ヒーロー。俺はバリカスタムよろしくゼットマークです。
เอ้าเฮ้ยเอ้ากดกดทีละใบ เอ้า ชิบหายแล้ว กดผิด โอ้ สวยเลยพี่
まもなく砲撃態勢が整いますが、いかがいたしますか？
吹雪様、どちらへ？
จะกดทีละสิบไปกดทีละใบ โอ้ยกำ
暴れられるのも面倒だしな。
สี่
おお、俺もやるぜ。
ห้า
よし、我々は全力で応援だ。
หก กดผิดเลย อือเจ็ด
吹雪様、どちらへ？
รู้สึกวันนี้จะเกลือมากเลยนะ
進化の必要性はないと思う。
<laughs> สุ่มไปยาวขนาดนี้ไว้อ่อนสักตัวเลย โอ้อาชูล่าคาบุโตะนะครับ โอ้เกลือจริงๆครับพี่วันนี้
俺はお前らの求めた新人類の完成形なんだぜ。
นะครับ อ้าว อ้าว โอ้โห โชคดีครับวันนี้ ได้สองตัวติดๆกันเลยนะครับ ถึงจะเกลือช่วงแรกไปบ้างก็โอเคนะครับ อ่า เราพี่ก็ได้มาแล้วนะครับ เป็นโกเคทซึนะครับ เดี๋ยวพี่ขอไปดูนะครับ พี่สุ่มไปทั้งหมดแล้วกี่ครั้งนะครับ
俺は怪人協会から来た豪傑ってんだが。
โอ้ ก็ลุ้นตัวงอตัวโก่งเหมือนกันนะครับพี่ โอ้ โชคดีไปครับ โอเคครับ เดี๋ยวพี่ขอไปนับก่อนนะครับ ว่าพี่สุ่มไปทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ เราไปดูกันดีกว่าครับ ก็เยอะอยู่นะครับ ร้อยครั้งครับ ก็ถือว่าตามเรทที่พี่ต้องต้องการพอดีนะครับ สุ่มไปร้อย เดี๋ยวขอคุยกับเพื่อนกันนะครับ สุ่มไปร้อยครั้ง ถือว่าวันนี้พี่ก็โชคดีอยู่นะครับ ถึงช่วงแรกๆจะเกลือไปนิดนึง แต่ก็ว่า แต่ที่พี่สุ่มพี่สุ่มช่วงที่ไม่มีคนสุ่มนะครับ พี่ไม่อยากไปตัดเรทกับใครครับ เดี๋ยวพี่คุยกับเพื่อนในกิลด์กันนะครับแป๊บนึง เพื่อนโดนไปร้อยแปดสิบเลยครับ อ่าครับ โชคแต่ก็โชคดีนะครับ ได้มาสองตัวพี่ว่าพี่พอแล้วครับ เพราะว่าพี่จะเก็บไว้เผื่อเกโลเกโลบ้างนะครับ เผื่อจะได้ทันนะครับ เพราะว่ามันจะได้คุ้มค่าครับ โอเคครับ เป็นไงครับ ก็สุ่มกันไปดูก็โอเคนะครับ ถึงเรามีร้อยแปดสิบถ้าพี่มองว่าถ้าสุ่มแค่ร้อยเนี่ยเราพักไว้ก็ได้ครับเพราะเราจะได้เหลือเก็บไว้สองจุดนะครับ save ไว้สุ่มตัวอื่นต่อๆไปนะครับ เพราะเราสายฟรีนะครับ เราไม่ใช่สายเติมเราจะสุ่มร้อยแปดสิบเหมือนคนอื่นเขาก็ไม่ได้นะ นะครับ ชอบคลิปนี้กันไหมครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำคลิปเกมอะไรใหม่ๆ หรือบทสรุปเกมอะไรก็สามารถแนะนำมาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ พี่ก็รอฟังทุกคอมเมนต์อยู่แล้วครับ ยังไงเดี๋ยวพี่ก็ถ้าพี่ชอบเกมไหนเดี๋ยวพี่ทำให้ อ่าครับ วันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวพี่เอาลงไปฝึกฝนพิเศษแล้วก็อัพนิดนึงนะครับ อ่าครับ ยังไงวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ